สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยครับ
มาแต่เออแกนตุลาชัยภูมิ
อำเภอศรีบุญเรืองครับ
มาหาคน
จังหวัดหนองบัวลำภู จอดหลังเวทีเลยครับ
ทาง
เออให้เกียรติตัวนี้คืองามตรง
เอาจริงสิ
สถานที่จอดสะดวกเลยครับวันนี้ หลังเวที
เดินนักข่างแบบไงเลยพ่ออีก นักข่างเต็มเลยเดินน่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว ไป
อ้าว สวัสดีครับ โอ้ แต่ยังกินนอกวันนี้ เอาแม่กุ้งก็เดินมาอยู่นี่
ครับ
อยากบอกว่าทางทางขายนี่กว้างกว้าง คือว่าพากันไปมันยังหมดมันยังมองนี้
เอา
ว้า
ไปหลายอย่างเนี่ย ไปหอดพุ่นแล้วแต่ปากเขาถือพี่โตนะได้ถามแล้วมาแล้วพอเทบอก มันข้อมันข้อไอ้เอก ใช่อยู่
อากาศร้อนครับมื้อนี้
เขาเขาจะใส่อย่างเดียวหาดี
นี่จะสิบ
ป้าพออีก
ไปเบิ่ง บรรยากาศหน้าเวทีครับ เป็นจั่งใดกว้างใหญ่บ่
อันนี้อยู่ข้างโรงเรียนสรวเลยนะเนี่ย ศรีบุญเรืองวิทยา
ใกล้ๆกับโรงพยาบาลเนาะ
แมนจะหันหลังให้
หันหลังให้
เอาเสียนุน ขอนอนหาอะไรเนี่ย
ไปวันได้ ทางขัน ไปบุญ
กำลังสิขึ้นคานครับ
เอาก็แล้วสิขึ้นค้านมาสั่น
ขึ้นคาน ขึ้นคานไฟ
ว่าจังสั้น มีปล่องไปไหมคะ
คานไฟ
มันมีปล่องไปไหมคะเนี่ย
เวทีใกล้จะเสร็จแล้ว
อุ้ยบันไดยังต้องจะอย่าง เนาะรู้สึกว่าสูง เนี่ย
โอ้เพิ่นนี่เด้เพิ่นเอาขานี่ใส่ปรับขึ้นบักสูงนี่
ทางผมมันมีทาง จังไดเราจะสิล่องใดกระโดดก็บ่ได้บ่ถึง
ที่ใหญ่ครับ ด้านข้างก็จอดรถสะดวกสบายเลยครับ เอามาจากทางนี้ก็ได้นี่เนาะ มาจากทางนี้นะ แม่นออกมาจากทางนี้เลี้ยวมาจากทางนี้
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูเดินไปก็ได้เดินไปทางไหนก็ได้เพราะว่ามี หุ่นหุ่นนั่งข้างหุ่น บอก
สั้นเอง
อุ้ยคือเป็นตะยาน
บันไดมือนี้สั้นคัก
มันเรียกตัวเดี๋ยวลุงมันเป็นลิฟ
นี่ก็ได้ไม่ตะไคร้นี่ก็ได้ ไอ้บนตีบนตาเนี่ยเตะหัวตื่นมั้ง ไอ้คนนี้ได้แบบนี้ต้องออม
เอากินไก่ละยี่ได้ขัน
เขาโทรหากับรับสาย
มาจากทางนี้ก็ได้ตัวนี้เนาะเดี๋ยวมัน
โทรหากับรับสาย
เดี๋ยวฟังพัดพ่อไปพ่อนี่เซเวแน่นอนพวกพวกเธอตื่นค
ว้ายเขาพากันอยู่ว่าสัน
ำรู้ว่าซอดแจ้ง ที่แรกคอยว่าที่ไปแล้ว
อย่าชี้หน้ากัน
พอดี พอดีไพ่โทรมาเนาะมอดอิงโทรมาผมว่าสู้หรือมันสอดแจ้งมันตื่นหามุ่งแรงแน่นอนไม่ไป
เที่ยงตื่นเที่ยงนะจ๊ะพ่อเที่ยง
เอาชื่ออะไรนะ
เลยหลังจากพี่หมอนโทร
จกทงโลดจกทงแล้วมากับจกทงรถไปนี่
พ่อพ่อรัฐพ่อรัฐ
เป็นเอามังเหรอ
พอรัด
คุณเอามังงอ
นับนับ
พ่อกัน
อ่ะพ่อรัฐกทม
พอรักรักหรือรัด
ผู้ใดว่าที่คอยพิษกันเสียใจนะจ๊ะ
พี่กันยี่หลี
โอ้โหเตะต่อ
พี่กันยี่หลีเพราะว่าพ่อไป
อันอีนี่แหมมันอัน
พ่อรักหรือพ่อรัด
พ่อรัฐ
รัด
พ่อรัฐพ่อรัฐพ่อรัฐแหม
รัฐคือรัตนะนี่
รัฐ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 บ่แม่นรัฐเด้รัฐ
โอ้ทางนี้มีเมนูอย่างน้อนี่
หอมน้ำเปรียกทวนๆเลย
ฮะ
กินปลาแดกขึ้น
รัฐ
กินน้ำกันเด้อ
ต้มปลาทูบ่
ต้มปลาทูแล้วก็จะ
พ่อรัฐ
ตำไอ้นี่ได้นี่
เจียวโอ้เสียบเลยจริง
เสียใจ
ๆสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่
รออ่ะรอรัฐรออ่ะรอรัฐ
พ่อรัฐโอเค
อันนั้นลูกสาวครับเนี่ย
รัฐ
หลานสาว
เมื่อนั้นเมื่อนั้นโทรมารับมาได้
เดี๋ยวพระเอกไปดู
จะโทรมารับ
กระซ้างมีโทรมาบ่รับสาย
เพื่อนหลานสาวเพื่อนก็เลิกเรียน
ไปรับแล้วน่ะจะโทรมาน่ะ
อ่อนอยู่
จะออนตลอดเลยแต่แต่นอนออนไม่เคยปิดโทรศัพท์จะนอนพี่หลีไปลูกพูดนะเอานี่ไง แม่แกจนได้เฮือนจนได้สื่อท่อง
ถือเลขนะพี่ลาเมีย
โหดโปโง่แสงห้าเด็กไปกูอยู่ไก่นะกูบ่ซื้อ
จ้าวันนี้มันมาไหนแม่มันมาได้ลูกเด้อ
กันว่า
ให้แม่
ไก่กระบอกมาซุนๆกับสิรับ
เอ้าพ่อนนท์
มาแม่บีต้นไหนต้นตาเลยได้ไหม เอาดู เออไปเห็นแต่จริง
เอา
หอมแท้
หอมหอมน้ำปลาแดกเนาะ
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เออ แม่จะไปบอกเองว่าพ่อกันใช้คนซื้อให้หรอก
บอกเลยแม่น้อยแต่เขาไม่ย่าน อ่า กิน กินเครื่อง
หอมน้ำปลาร้า ทวนๆเลย
รถพ่อมีตู้เย็นไหม
ฉีกเส้นหนังหมดเลย
รถพ่อมีตู้เย็นไหมไปดูนะ
ครับ
จังไหน น้ำย่างมันก็บ่มีแนวย่างเนาะต้มเอา
ผู้ชายเสียง
ทำไม
มันไม่ได้ โอ้ยอย่าเอามาหลอกใส่ใส่ใส่มีผู้ใดแอบไปคือเบาเอกรัตนะบ่
เออ
ปาดงามงามอุ้ย
ขาวเนาะ
ขาวขาว สิบแปดปีหนึ่งเนาะ
ว้าว
ใส่เสื้อสีนี่ล่ะ
ใช่แล้วก็ใส่เสื้อแบบสั้นมือน่ะ
ไม่เห็นแน่
แม่แม่แม่
ไม่เห็นแน่
แม่
ยิงปีประตูให้พ่อเนี่ย
แม่รุ่นลาเลยล่ะ ไปพ่อไปเลย
ไปแล้วบอกเอง
ไปไปเลยข้างใน
เกี่ยวกัน
บีท้ายคลิปที่นี่นะครับ
เกี่ยวเด้อเอา
ใช่ละแม่บีเด้อ เกี่ยวเด้อ
ต้องแม่บีก็แม่บีวันนี้ค่ะ
แล้วมาเบิ่งคลิปประกาศใช้อยู่เมื่อเช้าแล้วมาเรียก
แน่แน่เขาให้แล้ววันนี้อ่ะมีผู้ใหญ่ใจดีให้คอนวอยทั้งหมดหนึ่งหมื่นเลย
เดือดเลย ที่ไหนกล้องไป
เป็นเรื่องเหลืองเจ้าเหลืองบอก
มันเป็นตาเจ้าของบ่ ใส่แว่นบ่
เจ๊มาเนาะ
ไปใส่กว่า
นี่ไปกินกับนี่ไปข้างหน้าไป
อร่อยดี
ปิดเลย ปิดมือไปบ่
สีขาวนี่ขาวอม
ปิดมือไปบ่
แต่ว่าชมพูอมนิดเลย
มี เอาไปวัดที่กันละเอาไปพิมพ์ดิ โอ้เดินกว้างดีไรครับ
มือแรงครับ ที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรืองครับ
พ่อเอก
จังหวัดสวัสดีครับ จังหวัดหนองบัวลำพูครับวันนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกหมองทุกบอลครับ เดี๋ยวพอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอให้ลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ